สนามบินขอนแก่นล่าสุดเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันนะครับ เรากำลังจะ ขึ้นไปยังอาคารที่จอดรถเก่า อันนี้ครับคืออาคารที่จอดรถใหม่ สวยงามมากครับ แล้วด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นอาคารผู้โดยสาร นะครับ สวยงามประการตามากเลย นะครับ เอากระสิขึ้นไป ขับรถขึ้นไปส่งนะครับ เห็นไหมครับ นึกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ สวยงามเป๊ะปังอลังงาน อาจจะมีพี่รปภ.นะครับโบก นะครับ เราก็จะเข้าไปในอาคารจอดรถ เดี๋ยวเราไปรีวิวข้างใน อันนี้คืออาคารจอดรถเก่า นะครับ เพราะว่าเราเช่ารถนะ เราเอารถมาคืนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องinformation กับพี่เขาก่อน บริเวณนี้คือชั้นหนึ่งครับ ก็จะสำหรับผู้โดยสารขาเข้านะครับ ก็จะมี ทางไปรถขนส่งสาธารณะ นะ แล้วก็จะมีจุดนั่งคอย คอยรับคอยส่งผู้โดยสาร นะครับ อันนี้คือทางออก ทางเข้าทางออก ตอนนี้ผมอยู่ในลิฟต์ครับ ที่จะขึ้นไปชั้น2นะครับ เราจะไปดูกันว่าชั้น2มีอะไร ชั้น2ก็จะเป็นจุดเช็คอิน นะครับ เรามาเจอปุ๊บเนี่ย อันนี้คือทางเชื่อมที่จะเป็นอาคารจอดรถใหม่ นะครับ อาคารจอดรถใหม่กว้างขวาง มาถึงตรงนี้ปั๊บ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินต่างๆ แอร์เย็นมากบรรยากาศดีครับ มีสายการบินไทย มีเวียดเจ็ต มีไลออนแอร์ นกแอร์ แอร์เอเชีย นะครับ ที่ให้ประจำบูธต่างๆนะครับ ฝ้าเพดานสวยงามมาก เราด้านขวาผมเนี่ยก็จะเป็นบูธของสายการบิน นะที่มาเรามาติดต่อซื้อตั๋วโดยสาร ซื้อบัตรโดยสาร ซื้อน้ำหนักกระเป๋า เลือกซื้อที่นั่ง ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตู้ ขอไปครับ เป็นเครื่องเช็คอินอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเช็คอินได้ 3 สายการบิน นะครับ ก็จะมีแอร์เอเชีย มีการบินไทย แล้วก็เวียดเจ็ตแอร์ นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีห้องละหมาด เราต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นห้องละหมาด เก้าอี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับ นั่งคอยผู้โดยสาร นะครับผู้โดยสารก็จะนั่งคอย นะแล้วก็บันไดเลื่อนขึ้นไปนี่จะเป็นห้องละหมาดเป็นสำนักงานสายการบิน นะครับมาตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มบูธประชาสัมพันธ์ นะครับแล้วก็ถัดไปอีกนะจะเป็นโซฟา ให้นั่งด้วยเช่นกันครับตรงนี้ก็คือ เป็นตรวจที่ตรวจบัตรโดยสารเพื่อจะ เข้าไปยังห้องรับรองขาออก นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ บรรยากาศที่สนามบินขอนแก่นครับอันนี้คือเราอยู่บริเวณของชั้น 2ผู้โดยสารขาออกก็จะมีที่นั่งรอกว้างขวางโอ่โถงมาก จะมีทั้งหมด 5 เกตครับเกต 1 เกต 2 เกต 3 เกต 4 และเกต 5
ผู้โดยสารสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรสตาร์อัลไลแอนซ์โปรดทราบค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่า คุณสุช
และผู้โดยสาร ที่ถือบัตรที่นั่งในโซน C โซน C ขึ้นเครื่องที่ประตูทางออกหมายเลข1ค่ะ สายการบินไทยเจ็ตแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเรา ขอบคุณ
Chicken that big, the egg that big.